มาแล้ว
อย่าพูดเลย มาจากคนมาสองคน
โอ้เพื่อนเอ๋
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ยเรามารู้จักกัน
พี่แขกมายามพี่น้องพี่แขกมายาม
ความผูกพัน
มาดอก
ห่วงใยกันเรื่อยมา
ว่าแม่นจะเอาลูกเอาหลานมานำเนาะ
เคยร่วมฟันฝ่า
เนี่ย โอ้นั่งก่อนนั่งก่อนหาโมงนั่ง
อุปสรรคนานา เราเจอปัญหามากมา
จกตากันไว้น้ำทาง
ย
ตกใจเห็นไหมที่ว่าจับจี
แม้ว่า
พี เอสมาจบเกียร์
สิ่งใด
จี พี เอส ย้อน จี พี เอสละ
เราก้าวผ่าน
ใครตอนมันบ่พาเขาปลาเนาะว่าดีค่ะ
สู้ด้วยกัน ทุกวันเรื่อยไป
เกียร์ด้วยตัวเนี่ย
จกตากันไว้น้ำทาง
เพื่อน ทุกข์เราเจ็บ
ตั้งแม่
ไม่เก็บมาใส่ใจ เรื่องราวที่ร้ายๆให้มันผ่านเลย โอ้เพื่อนเอ๋ยเราเคยสู้ด้วยกัน
ทอดไก่ทอดมันจะแซ่บมันจะแซ่บ
ดังสายทาน
พี่ปะ พี่กินข้าวแล้วบ่บ่แล้วค่ะ
ไหลรวมกัน เรื่อยมา
มันสิหอดเวลาอะไรตัวเท่าไหร่เด้
เพื่อนคนไหน
พูดนะ
เออเขาไปกินซะก่อน
ได้ดี
บ่ทันกินพ่อของจังน้อยก็จังี
หรือม ปัญ
ว่ากันตัว
หา
เท่าไหร่แล้วเขาจะมากิน
ไล่เราจังกินก็ได้
เรา ช่วยกันแก้ไข
บ่เนี่ยเจ๊กันแล้วแล้วแม่
บ้านหลังน้อยหลังนี้ มีแค่เราเท่านั้นข้ามพ้นไป เรานั้นยังเห็นกันทุกวันคืน
อาพี่มาเอามาเอาผลไม้ไปเก็บ
ตื่นขึ้นมาทักกันวันสดใส
บ่ ถือมาฝาก
โอ้ฝากไอ้ฝากไอ้เรื่อยสิ
คิดถึงก็
ใส่เกลือไว้
มา หา
ว่า
เดี๋ยวใจเย็น เอากอดเพื่อมูเนี่ย
ที่มาลัย
เดี๋ยว
เออพุ่นหันไปแล้วพุ่นกล้องเขาเปิดเลยพุ่น
เอาเอาไปก่อนเด้อก่อนเพื่อเจ้าเด้อ
ใจให้ แก่กัน
บ่ได้เอาเดี๋ยวกล้องเขาเห็นบ่ว่าหันเนี่ย
แม่ทองไปก่อนเพื่อเจ้าเด้อ
เอา เอากอดกันกอดกัน พี่ใจพี่ใจไอ้กอด
เด้อเด้อ อาพี่เอาไปเก็บ ของเน่าเกลือที่รส ตาล ยังว่าเจ๊เจ๊บอกกลับเจ๊ก็ได้ฟังเลย ว่าแม่แล้วกินได้
โอ้เพื่อนเอ๋ยเราเคยสู้ด้วยกัน
ก็มันก็บ่ไกลปานใดเพียงแต่ว่าบ่บ่รู้จักเส้นทางมันก็งงๆเก้าๆแหม
ดังสายทาน ไหลรวมกันเรื่อยมา เพื่อนคนไหน ได้ดี หรือมีปัญ หา เรามาช่วยกันแก้ไข คิดถึงก็มาหา
บ่นอนจากไอ้บ่นอน
ที่หน้าไหล
ไอ้อะไรได้อยู่กันนอนเพิ่งไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราเห็นตัวอยู่นอนหลับ
อยู่มาเลย
ไปไหนมันต้องมายืนอยู่หน้ารถอยู่ได้ ไอ้แกก็เลยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เพื่อนเอ๋ยเรามารู้จักกัน ความผูกพัน ห่วงใยกันเรื่อยมา เคยร่วมฟันฝ่า อุปสรรคนานา เราเจอปัญหามากมาย แม้นว่า สิ่งใดเราก้าวผ่าน สู้ด้วยกัน ทุกวันเรื่อยไป เพื่อนทุกข์เราเจ็บ
มันเป็น
ไม่เก็บมาใส่ใจ เรื่องราวที่ร้ายๆให้มันผ่านเลย
เขาเขาคือเชิญผมเป็นอีกที่พวกเราเรียกไงแล้ว
โอ้เพื่อนเอ๋ยเราเคย
เรียกไง ปิดเดือน ท่านพี่น้องยูทูบเบอร์สาวสวยมา กินข้าวด้วยวันนี้
เอ๊ะ
สายทาน
อันสิมา สิมาไล่สด
ไหลรวมกัน
ขากล่องทับไปแล้วดิ
เรื่อยมา
มันบ่เอาขึ้นรถ
ลืมเอาขึ้นรถ
เพื่อนคนไหน
มาหอดเงี้ยจกตาเอาขากล่องไปอยู่ไส
ได้ด
ขากล่องเสียี บ่ได้ถือขึ้นมา
หรือ
เรากินคนเดียวดิ
ปัญ
ที่ข่อยลากเขาเจ้าผู้เดียว
เรามาช่วยกันแก้
ยายไปยายไป
เลยดิ
เนี่ยเขาคือจีมไม่ใช่
บ้าน
เฮ้ยเราลูกสาวข่อยน้องนิวตื่นหรือยังน้องนิว
มีแค่เราเท่านั้นข้ามพ้นไป
นี่ลูกมาอาบน้ำแล้วว่างหัน
เรานั้นยังเห็น
สวัสดีจ้า
แม่แม่กินข้าวลูก
กัน
โอ้เป็นสาวกับลูกสาวข่อยตัวนี้
ทุกวัน คื น
มากินข้าวเนาะ
สาว
ตื่นขึ้นมาทักกัน
อยู่มสอง
วันสด
สาว
ใส
ลูกลายยืนขึ้นกันนะลูก
ผมก็จะอยู่แล้วตอนนี้
คิดถึงก็
จำจำไปหนึ่งเนาะ
มา หา
จำไปหนึ่งจำไปหนึ่งที่จอยกว่า
ที่นา
สาวลูกสาวที่จอยกว่า
ไหล
ตัวบ่ได้เอาพักมานำเนาะ
เรามากดใจให้แก่กัน
ว่าเรากินยากตัวได้กินยากตายเนี่ยปลานิ่นตัวง่ายไหมปลาบ่ยอมกินในไอ้ไหม
ได้กินเลือดเลือดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไข้แล้ว
เนี่ยแม่ปลานิ่นตัวง่ายพี่น้องน้องการบ่ยอมกินพี่น้องเอ้ยน้องเนี่ย
เป็นทาลัสซีเมีย อืมไปไปอดทน แต่ละรอบเทื่อละสี่หมื่น เดือนหนึ่งไปสองเทื่อ
ข่อยอิ่มแล้วเด้
โอ้เพื่อน
หมู่บ้านหมู่บ้านข่อยมาข่อยก็ไปซื้อปลาเผานี่
บ่อิ่มจะนอนแม่นบ่
บ่อิ่มแต่นอน
บ่ บ่บ่ยอมนอน
ดังสาย
ไปตั้งไรไว้ใส่
เขาเลยบ่ไป
ไปตั้งไว้ไปไป
โรงพยาบาล
ข่อยที่แรกไปหน้าห้อง
ราชทัณฑ์
บัดที่นี่ครูเราตื่นแต่ดึกแหมแล้วเปิดเพลงแล้วเปิดเพลงเสียงแล้วเปิดอัน
ตอนนั้นมีเงิน
ฟังข่าวก็เลยเอาเข้าไปในห้องเข้าไปในห้องกันอันกับหมุนแอดแอดไฟก็เปิดอยู่เบิดคืนกิเลสก็เปิดห้องอยู่เบิดคืนบ่ได้นี่เอาเด้อแต่ดอก ที่แรกที่แรกพากันนอนบ่เปิดแอร์ดิบัดที่นี่กิเลสมันห้องเบิดคืนก็เลยปิดกระจกเปิดแอร์ ก็ได้ยินเสียงอันแอดแอดอยู่เบิดคืนบ่ได้นี่โอ้ยเนาะ
กินแล้วแบบ
จะพอแล้วบ่
ไม่อิ่มไหมนะ
คือว่าเป็นตัว กูขออนุญาตกูขออิ่มกูขออิ่ม
บ่จอยดอกแล้วก็คุณดีปานนี้ล่ะเดี๋ยวนั้นไหน
ใจขวัญที่
อืม
มันเห็นไหม
มันก็มีเนื้อมีหนังอยู่แตะก่อนเราเป็นอะไรแต่ว่างหันเนี่ย เดี๋ยวบอกให้สงสัยเด้อว่าอยากกอดน้ำเด้อ
จอย ไม่ยอมไม่
มันจะว่าน้องเนี่ยน่ะน้องน้องเขาจะว่ากินสาวอิ๋ว
เจ้ากอดเพื่อ
official กินข้าวดูคำเข้าเธอคำบักใหญ่ เบื้องหลังยูทูบเบอร์มาเจอกันไลฟ์สดพ่อกันนะครับ กาญจนา ชาแนลและก็สาวอิ๋ว official มองไลฟ์สด
พี่ประมูลสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักนิ่น ยังจำได้ไหมแฟนที่ทำจีบน้องต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวกอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวัน จังเลย พี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มา
ขอบคุณนะคะยายใจ
กับภรรยาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้า
แม่อิ๋วสวัสดีครับจากมุ่งมั่น
กลัวเป็นฟืนเป็นไฟ
ขอบคุณนะคะ
หากพี่จะตาม พี่รักก็กลัวเมียน้อยใจ
น้องกาญจนาชาแนลได้มาเยี่ยมนะครับตอนนี้จะกลับบ้านแล้วแล้วก็ส่งน้องกลับบ้านแล้วทุกคนเย้ บ๊ายบายอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับไป ส่งน้องกลับบ้านได้อเฮาบัดนี้
รถมอไซค์เกียมบ่
มาออกแน่ก็ดี รถเจ้ามันราคาถือของเพิ่นมันราคาแพง ไปเอาออกเลยรถราคาสามร้อยห้าสิบนั่น ไปเดินทางปลอดภัยเจ้าสิไปเส้นไหนบ้านนี่
ไปเซ็นปลาข้างเตือนนี่ก็ได้มั้ง
โอ้ยเราเจ้า
น้องสิไปซื้อ น้องสิไปซื้อหมอนอยู่ไสบัดนี้นี่
บ้านเสียว
หมอ
ยังเป็นพื้นทราย เพราะหัวใจ
แต่ว่ามันมีทางที่หมองนั่นล่ะหมอนนั่นน่ะไอ้ที่หนึ่งร้อยนั่นแหละหมอนไปไปงาน
ของเราทั้งหลาย มีจุดหมายที่เหมือนเหมือนกัน คือก้าวไป
หมอนเจ้าก็ฮอดอำนาจแท็กซี่ก็ได้
นี่น้องเฮ็ดงานอำนาจที่ตกเข้าไป
ก็นั่นแหละ